เอาละครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับต้องบอกว่า เดี๋ยวผมจะมาแจกไม้แย่ๆอีกนะครับนะฮะ งวดก่อนผู้โชคดีนะครับติดต่อรับของรางวัลนะครับยังไม่มีการตอบรับนะครับเดี๋ยวผมจะแจกกระถางนี้เลยนะครับนะฮะ จริงๆแล้วนะครับวันนี้นะครับไม่ได้มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับว่านมงคลแต่อย่างใดแต่จะมานะครับบอกนะครับความโชคดีนะครับใครอยากโชคดีเหมือนผมนะครับใครอยาก มีแบบนะครับดวงนะครับดวงที่เป็น ชอบทาง เสี่ยงโชคเนี่ยนะโอ้วันนี้ต้องบอกว่า พูดไม่ออกเลยนะครับพูดไม่ถูกเลยนะครับผมดีใจมากนะครับนะฮะ ในงวดที่ผ่านมานะครับหลายคนคงโทรหาผมไม่ติด นะครับผมต้องบอกว่านะครับ ผมถูกรางวัลจากไม้แย่ๆต้นนี้เลยนะครับต้นที่ปลูกอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับนะฮะ เนี่ยได้มานะครับ และก็เลขที่ผมตามมานะครับ 2-3 งวดนะครับงวด3มาออกอีกนะครับตรงๆเลยนะครับ3ตัวตรงนะครับ นะฮะ ผมได้นะครับ58นะครับจากเลข ว่านเทวบุตรนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาเกือบ 20,000 น่าจะ 20,000 นะครับนะ100คูณ100นะครับนะฮะได้101นะครับและถูก3ตัวตรงนะครับ919นะครับ100 บาทแล้วก็ถูกโต๊ดอีก100 บาทนะครับ3ตัวตรงนะครับ ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับในก่อนที่วันจะหวยออกเนี่ยผมบอก ผมชอบ16นะครับ แต่ผมก็ซื้อนะครับ16เนี่ยนะฮะ16เนี่ยผมซื้อเลข6กลับหัวด้วยนะครับเป็น1991นะครับก็เป็นเลขที่ผมตามมาด้วย919นะครับนะฮะ ต้องบอกว่านะครับ เป็นบุญบารมีของผมจริงๆนะครับที่ได้ว่านดีๆอย่างนี้มาไว้ครอบครองนะครับผมไม่รู้นะครับว่าคนอื่นจะเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมศรัทธาและนับถือมากนะครับเนี่ยฮะ ยิ่งนะครับประกอบด้วยนะครับว่าน มหาโชค ออกดอกด้วยนะครับ มหาลาภออกดอกมหาบัวก็ออกดอกนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับนะฮะ แล้วทีนี้ผมได้โชคใหญ่มานะครับโอ้ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่ดีใจโอ้วันนี้ผมพูดไม่ออกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมันอาจจะติดติดขัดๆนะครับ2 วันที่ผ่านมานะครับผมก็ นะครับได้นำเงิน นะครับ มาเลี้ยงญาติพี่น้องนะครับบางส่วนนะครับแล้วก็ นะครับไปกดมานะครับนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ100,000 บาทนะครับนี่ต้องบอกว่าเนี่ย100,000 บาทนะครับมัดนี้นะครับนี่นะฮะนี่มีลายเซ็นจาก นะครับธนาคารเรียบร้อยนะครับตัวนี้ โอ้คลิปนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับใครไม่เจอกับตัวนี่ต้องบอกว่า มันพูดไม่ถูกนะครับมันพูดไม่ถูกมันดีใจนะครับมันพูดไม่ถูกจริงๆนะครับ ผมก็ไปไถ่ชีวิตโคมาเนี่ย3แม่ลูกนะครับ นะฮะเลข3กับเลข9เนี่ยผมมักจะตีเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมชอบนะครับชอบเสี่ยงโชคนะครับ ก็เล่นหนักพอสมควรนะครับงวดไม่ถูกผมก็บอกว่าไม่ถูกงวดผมถูกผมก็บอกว่าผมถูกนะครับ นะฮะ และลูกค้าหลายๆคนนี่ก็ถูกนะครับ โอ้เดี๋ยวผมมาแจก ต้นนี้เลยนะครับตามสัญญานะครับผมได้บอกกล่าวไว้นะครับไม่ว่าใครจะได้ไปในกิจกรรมในแต่ละกิจกรรมนะครับว่านไม้ใหญ่แย้นะครับท่านคือผู้ที่ถูกว่านชนิดนี้เลือกไว้แล้วนะครับท่านได้ครอบครองท่านจะมีโชคเข้าหาแน่นอนนะครับ ไม้ชนิดนี้นำพาโชคลาภนะครับ พอถ้าฝันเกี่ยวกับได้เลขนะครับให้ตามเลยนะครับ เนี่ยผมฝันเนี่ยผมตามมาเนี่ย2 งวดแล้วเนี่ยงวดที่3แล้วผมถูกนะครับนะฮะ อันนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์เนี่ยให้จะงมงาย นะครับหรือให้เชื่อแต่อย่างใดนะครับแต่ มันคือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์จริงๆนะครับเนี่ยผมได้มาจริงๆเนี่ยนะครับนะครับ เฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้แจกตัวนี้เลยนะครับนะฮะผมแทนคุณว่านไทยต้องขอบคุณทุกท่านนะครับมาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับปกติแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะนะครับมา ให้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับว่านมงคลต่างๆนะครับแต่คลิปนี้ต้องบอก มันดีใจนะครับดีใจปลื้มใจนะครับ ในสิ่งที่เราขอและสิ่งที่เรา ปรารถนามานะครับมันเป็นจริงนะครับนะฮะ นะครับ วันสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไหว้แม่ยานางนะครับมันคือรถของผมทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะมีทั้งบิ๊กไบค์นะครับคาร์ดเล็กคาร์ดใหญ่ก็กระบะเดี๋ยวจะ อีก2 ปีก็น่าจะไปเอา Fortuner อีกนะครับนะฮะ ต้องบอกว่า ผมมีโชคลาภนะครับ หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยแบรนด์ดินปลูกผมนะครับนะใครอยากจะนะครับสั่งดินปลูกว่านมงคลนะครับทางนู้นเลยนะครับนะฮะเป็นดินปลูกสูตรพิเศษจากแทนคุณว่านไทยนะครับประกอบไปด้วย เป็นดินที่ตรงตามตำรานะครับทั้งหมด9อย่างนะครับ มีครบหมดนะครับในดินถุงนั้นนะครับ ไว้ปลูกนะครับว่านที่เป็นสิริมงคลว่านยาต่างๆนะครับไร้สารเคมีนะครับออร์แกนิกแน่นอนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับโรงงานผลิตปุ๋ยด้านหลังนะครับ ตอนนี้ธุรกิจรุ่งเรืองนะครับ นะฮะไม่มีอะไรขัดสนเลยนะครับ บอกต่อนะครับใครอยากได้โชคลาภนะครับไม่ควรพลาดว่านชนิดนี้นะครับใครอยากมีโชคลาภเข้าหาอยากให้ร้านค้าขายนั้นดูดีมีเสน่ห์นะครับมีเงินทองหลั่งไหลเข้าหานะครับไม่ควรพลาดนะครับ นะฮะคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศผู้โชคดีนะครับคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาอีกนะครับใครที่พลาดคลิปเมื่อก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะแจกกระถางนี้เลยนะครับหรือใครอยากจะบูชา399นะครับนะฮะ399รวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับท่านจะได้กระถางแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะต้นใหญ่พร้อมเอกสารวิธีการเลี้ยงการปลูกคาถาบูชาแนบให้กับให้ท่านปฏิบัติตามนั้นได้เลยนะครับ นะฮะเอาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มันตื้นตันใจนะครับคลิปนี้ก็บอกไม่ถูกจริงนะครับนะฮะ โทรหาผมเนี่ยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือผมไม่ค่อยรับสายเลยนะครับคือมันทำตัวยังไม่ถูกนะครับนะฮะไม่นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับแต่มันก็ ไม่คิดไม่ฝันนะครับนะฮะเป็นสิ่งที่ น่า ถูกใจอัศจรรย์ใจจริงๆนะครับ นะอาจจะเป็นเพราะบุญบารมีนะครับ มีของศักดิ์สิทธิ์หรือของดีนะครับตามโบราณบอกนะครับแถมประกอบด้วยว่านมหาโชคมหาบัวมหาลาภออกดอกพร้อมกันนะครับ ผมคิดในใจอยู่แล้วว่านะครับจะมีโชคใหญ่เข้ามาแน่นอนนะครับนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องThanChannel นะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ